เอ้ย อิ๊ว
แล้วก็วันนี้ เฮ้ย
น้องๆเรากระโปรงยับอย่าม้วนมากสิกระโปรงยับ
วันนี้ อย่างไรก็แล้วแต่ มีความสุขมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขนะคะ
จ้า
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองแต่ขอเจ้าภาพได้ของ
<laughs> เจ้าภาพรวย ไม่
ขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็ ร่วมสนุกด้วยกันนะคะ ขอให้ ขอให้ไม่ว่าจะเป็นกำนันหมูนายกหรือว่าใคร ขอให้เต้นด้วยกันสนุกสนานนะคะเราคือเพื่อนฝูงกันคบกันมาสิบกว่าปีเรารักกันเหมือนเดิม
จ้า อิ๊ว
โดยเฉพาะหมออ้อยและคุณแตน
โอ้ยน่ารัก
ที่น่ารักของเรา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกทุกท่าน
แล้วก็ถ้ายังไงช่วยร้อง Happy Birthday เสร็จแล้วก็ยกแก้วชนกันหน่อยนะคะ
โอเค
เอ๊จุบจุบรักทุกคนค่ะ
จุบจุบ
เอ๊
มา
ยะ
มาอ่ะแคทแคทมาช่วยหน่อยเร็ว
ขอบคุณค่ะ อ้าว Happy Birthday จ้า
จะ ใจ ใจ มาเร็ว วู้ <laughs> วู้ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเป่าอย่าเพิ่ง
อ่ะช่วยกันร้องดังๆครับผมนะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ให้โชคดีสุขสีวันเกิดประสบประเสริฐในหวังตั้งใจ ให้สุขสมดังฝันใฝ่ สุขสดใสทุกวันและทุกคืนเรารวยเงินทองโยสัก ให้ความรักราบรื่นยาวเยืน หวังสิ่งใดสมรวนราบรื่นอายุยืนก่อนโรคโรค Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อีกสัก Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ครับผมนะฮะวันนี้ก็วันเกิดของมาดามคนสวยนะครับไอ้รอบนี้แล้วเอา Happy birthday to you. Oh happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh happy birthday to you. Hey hey, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. ยกมือสูงสูงใช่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 ปรบมือแหมชื่นใจนะครับผม
ขอบพระคุณทุก
อ๋ออีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งยังไม่ได้เป่าก้อนเลยอ๋อ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy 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 birthday. Happy to you. ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเจริญขึ้นยิ่งขึ้น
ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
ขอบคุณครับ
เราจะมีมิตรภาพที่ดีต่อกันตลอดไปค่ะรักทุกคนนะจุ๊บจุ๊บ
แม่ ชื่นมื่น
ขอบพระคุณค่ะวันนี้กลับไม่สวยนะฝนตก